สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นก็มีสูตรง่ายๆบ้านๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่จะช่วยบำรุงพืชผักของเราให้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็ยังไล่มดไล่แมลงปราบศัตรูพืชต่างๆได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญปลอดสารเคมีค่ะ ด้วยงบเพียง ห้า บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆก็จะสามารถลดได้ทั้งผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในแปลงหรือว่าปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยให้ออกดอกเร็วใบสวยงาม เพิ่มผลผลิตได้ดีขึ้นนะคะ เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ มีกาแฟ มีผงชูรส มีเกลือ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวมิ้นจะใช้อยู่ประมาณ สอง ลิตรนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะใช้ผงชูรสค่ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นมิ้นก็จะใส่กาแฟลงไปหนึ่งซองนะคะเพื่อนๆ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ เกลือแค่ปลายช้อนนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ในกาแฟนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีสารคาเฟอีน ซึ่งเป็นอันตรายต่อแมลงค่ะ ฉะนั้นแล้วการนำกาแฟมาไล่แมลงเป็นวัตถุที่หาได้ง่ายค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพไม่เป็นอันตรายต่อพืชและคนนะคะ เราจึงใช้กาแฟแก้ปัญหาแมลงมากวนใจสำหรับพืชผักของเราค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะนำไปผสมกับน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยมิ้นจะใช้น้ำกาแฟหนึ่งแก้ว ต่อน้ำในบัวรดน้ำห้าลิตรค่ะ ในการรดพืชผักของเรานั้นเราควรรดในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้เติบโตได้ดีค่ะ ควรรดในระยะ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งนะคะ ไม่ควรรดทุกวันค่ะ มิ้นหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการนำกาแฟมาผสมกับน้ำซาวข้าว ไว้รดพืชผักสวนครัวของเราให้เติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ มีใบที่เขียวสดและยังช่วยไล่มดไล่แมลงปราบศัตรูพืชต่างๆที่มารบกวนพืชผักของเราได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปลอดภัยค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อคนและพืชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ